วันนี้นะคะผึ้งจะเอาเมนูเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือน้ำตะไคร้ใบเตยหอม เดี๋ยววันนี้นะคะผึ้งมีเทคนิคในการทำให้ตัวน้ำมีสีเขียวสวยและที่สำคัญกลิ่นหอมมากๆ เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพค่ะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้จบสามารถทำกินหรือว่าทำขายเป็นอาชีพเสริมได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูตัวใบเตยก่อน เราจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีตะไคร้นะคะทั้งสองอย่างมีขายตามตลาดสดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ เทคนิคในการเลือกใบเตยหอมให้ใช้มือลูบด้านหลังถ้ามีหนามแสดงว่าเป็นใบเตยหอมนะคะ จากนั้นเราบิดให้ตัวใบเตยมันแตกนะคะ การที่บิดให้ตัวใบเตยมันแตก เวลานำไปต้มนะคะ มันจะทำให้น้ำใบเตยมีกลิ่นหอม แล้วก็สีของใบเตยออกมานะคะส่วนตัวตะไคร้เราจะเอาไปทุบให้มันแตกแบบนี้นะคะ เวลาต้มมันจะมีกลิ่นแล้วก็รสชาติชัดเจนมากค่ะ จากนั้นเอาน้ำใส่ลงไปในกระทะแบบนี้ แล้วถึงค่อยเอาตัวตะไคร้แล้วก็ใบเตยใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปต้ม ในการต้มนะคะจะใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวเราต้มจนมันเดือดในระหว่างที่รอมันเดือดเดี๋ยวเราไปทำน้ำใบเตยกันค่ะ ตัดใบเตยเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ลงไปในโถปั่น จากนั้นเติมน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเรานำไปปั่นกันค่ะ ก็จะได้น้ำใบเตยออกมาแบบนี้นะคะ ตั้งพักไว้ก่อน จากนั้นนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำของเรานะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาในการต้มไปอีก สิบห้า นาทีนะคะพอครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วให้เติมน้ำตาลทรายลงไปผสมแบบนี้ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน จากนั้นจับเวลาต่ออีก ห้า นาทีนะคะ ในการต้ม พอครบเวลา ห้า นาทีแล้วเห็นไหมว่าน้ำนะคะ สีของตัวใบเตยและตะไคร้เริ่มออกแล้วมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวผึ้งจะปิดไฟแล้วก็ยกลงมา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเอาตัวตะไคร้ใบเตยออกให้หมดนะคะแล้วเอาตัวน้ำไปทำการกรอง การกรองจะช่วยกำจัดเศษต่างๆที่อยู่ในน้ำออกให้หมด ตอนนี้นะคะเราจะได้น้ำออกมาแล้ว แต่น้ำมันยังสีไม่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรับสีให้มันมีสีเขียวสวย จากนั้นนะคะ ผึ้งจะเอาน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้แล้วมาผสมลงไปในตัวน้ำเลยนะคะ ค่อยๆใส่แล้วค่อยๆผสมให้สีมันตามที่เราต้องการ ให้ได้สีเขียวที่ตามเราต้องการนะคะ แต่ที่สำคัญน้ำจะต้องร้อนอยู่นะคะแล้วก็ใส่ตัวน้ำใบเตยลงไปผสม ย้ำว่าน้ำต้องร้อนนะ ถ้าน้ำไม่ร้อนนะคะ มันจะเหม็นเขียวได้นะคะ ฉะนั้นค่อยๆผสมแล้วก็ได้สีตามที่เราต้องการแบบนี้แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ผึ้งจะเอาไปใส่บรรจุใส่ขวดแบบนี้ ถ้าเราทำขายเป็นขวดขวดแช่เย็นนะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็นำไปแช่เย็นขายแบบนี้นะคะ ทำเป็นขวดขวดแบบนี้ ก็ขายดีอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราจะดื่มกับตัวน้ำแข็งนะคะ เย็นๆชื่นใจมากๆนะคะ เราก็ใส่ลงไปกับตัวน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ตัวน้ำตะไคร้ใบเตยหอมตัวนี้นะคะ จะมีกลิ่นหอมของตัวตะไคร้แล้วก็ใบเตยหอมนะคะ ชัดเจนมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญสีของมันจะมีสีเขียวสวยด้วยนะคะ ดีต่อสุขภาพแล้วก็สีสวยอร่อยด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ ผึ้งรับรองว่าอร่อยแล้วก็สีออกมาสวย เป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เป็นเครื่องดื่มขายดีช่วงหน้าร้อนนะคะ ถ้าทำขายนะคะ เราก็ใส่แก้วพลาสติกใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่น้ำขายแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผึ้งก็ฝากกดติดตามช่องของผึ้งไว้ด้วย